สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Axie Origin Tournament นะครับ ที่จัดโดย JellyLab นะครับ จะเป็นการเจอกันระหว่าง Scholar ของเรานะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมครับ Stop ปุนะครับ และ The Best ครับ
สวัสดีครับผม The Best นะครับ และในวันนี้นะครับก็เป็นการแข่งขันรอบรองชนะเลิศนะครับ เป็นการเจอกันระหว่าง Jedi เจ็ดสิบ เอ และ Fair หนึ่งสองสอง เอ นะครับ
สำหรับเจไดนะครับก็มาในทีมของสองปาฮิวปากโกด้านะครับ แล้วก็นกหางแฮนะครับ ซึ่งเป็น meta เก่าของคลาสสิกเลยทีเดียว
สำหรับแฟร์นะครับก็มาในทีมปานะครับ และมีดัสและบีดตัวฟรีของ Axie Origin ด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้นะครับก็ไม่ต้องลีลาเลยครับ ไปเจอเลยดีกว่าครับ
เอาละครับ เปิดมาคู่แรกนะครับ เจไดได้เปิดก่อนเลยนะครับ เจไดนีโมเกนจี้ไปก่อนครับหนึ่งครั้ง โจมตีไปก่อนครับ หกสิบ damage ค่อนข้างรุนแรงครับ ตอนนี้โจมตีไปอีก แปดสิบหก damage โอ้โห เจไดอัดรุนแรงมากครับ ตอนนี้ใส่ไปอีก เก้าสิบสี่ damage โอ้โห
ไม่น่าเชื่อนะครับ แค่ turn แรกเนี่ย ตัวหน้าของแฟร์ก็เจ็บตัวแล้วครับ แล้วการ์ดที่จั่วออกมาก็เป็นการ์ด damage ล้วนๆเลยนะครับ ไม่มีการ์ดป้องกันเลย ไม่รู้ว่าการจั่วออกมาอย่างนี้มันจะดีหรือเปล่าครับ เพราะว่า turn แรกๆเนี่ย ถ้ามี damage อย่างเดียวเนี่ย อาจจะปิดเขาไม่ได้นะฮะ ตอนนี้ฝั่งแฟร์เหมือนจะคิดหนักเลยฮะ ว่าจะใส่ยังไงดี แล้วก็ใส่ไปก่อนครับ หกสิบห้า damage ครับ แล้วก็เกณฑ์ rage มาครับ ตอนนี้ rage ของบีดมีสี่แล้วนะครับ แล้วก็อัดไปอีกครับ หนึ่งร้อยสามสิบสอง เลยทีเดียว โห ค่อนข้างที่จะแรงนะฮะ
ค่อนข้างสูสีมากเลยครับคู่นี้กลับมาที่ฝั่งเจไดนะครับ เจไดจะทำยังไงการ์ดขึ้นมาดีมากนะครับ damage สี่ใบใช้นีโม่ไปก่อนนะครับ แต่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ยังเหลืออีกสี่จี้ เจไดสี่จี้ใช้หมดมือครับ โจมตีไปเจ็ดสิบสอง damage จะปิดได้หรือเปล่า โจมตีไปอีกแปดสิบแปด damage และเหลือการ์ดอีกไหม โจมตีไปอีกครับเจ็ดสิบสอง damage ปิดไปได้หนึ่งตัว และให้การ์ดไว้ฝั่งแฟร์ไปนะครับ โจมตีไปอีกหกสิบ damage อือหือ เจไดรุนแรงมากครับ ใน turn นี้
โอ้โห ฝั่งแฟร์เหลืออยู่สองตัวนะ ค่อนข้างที่จะเสียเปรียบเลยทีเดียว แล้วการ์ดที่จั่วออกมาเนี่ยไม่ค่อยดีเลยนะฮะ การ์ด damage มีแค่สองใบเอง ฝั่งแฟร์เนี่ยค่อนข้างที่จะคิดหนักมากๆ แล้วก็ใส่ damage ไปก่อนครับ เจ็ดสิบแปด damage แล้วยังไงครับ จะ chomp ครับเพื่อ stun ครับ แต่ฝั่งนั้นไม่มีเกาะนะครับ เลย stun ก็ไม่ได้ แล้วก็จบ turn เลยครับ
กลับมาที่ฝั่งเจไดนะครับ ตอนนี้การ์ดขึ้นมือมาค่อนข้างดีครับ damage มาสี่ใบและมีนกครับ เจไดจะเรียกมาวิดขึ้นมาหรือเปล่าครับ แต่ตอนนี้ติด fear อยู่หลายตัวนะอ่ะเรียกมาวิดขึ้นมานะครับ ตัวหลัง เพื่อทำการเกนจี้ฟรีนะครับใน turn หน้า และโจมตีไป ห้าสิบสอง damage ใส่ฝั่งแฟร์ไปนะครับ และให้โพส Pigeon Post นะครับ และได้ Confuse กลับมา ส่งแบ็กเมลให้ฝั่งนู้นนะครับ
ได้จดหมายแบ็กเมลมาครับ ไม่รู้จะขึ้นมือแล้ว อ้าว ขึ้นมือด้วยครับ แล้วฝั่งนี้ฝั่งแฟร์เนี่ยจะใช้ประโยชน์จากแบ็กเมลได้หรือเปล่าครับ แล้วก็ตีไปก่อนครับ โอ้โห ทำให้ฝั่งตัวหน้าของใจใดติดสถานะเลือดออกด้วยนะฮะ ฝั่งแฟร์เนี่ยค่อนข้างที่จะคิดหนักเลยครับ เพราะว่า damage เนี่ยมีอีกเหลือแค่ใบเดียวฮะ ที่เหลือก็เป็นแต่การ์ดเกาะแล้วก็การ์ดแบ็กเมลครับ แล้วก็ตีนกไปก่อนครับโอ้โหฝั่งแฟร์เหมือนตีพลาดนะครับแล้วก็เลือกที่จะเกณฑ์เกาะขึ้นมาครับ แล้วยังไงครับแบ็กเมลไม่ใช้นะครับ
เหมือนทางฝั่งเจไดจะค่อนข้างได้เปรียบนะครับเพราะเหลือสามตัวคุณต๊อบคิดว่าไงครับ
ใช่ครับเพราะว่าฝั่งแฟร์เนี่ยเหลือแค่สองตัวแล้วฝั่งนั้นน่ะแทบจะไม่ตายเลยสักตัวครับไม่รู้ว่าฝั่งแฟร์จะแก้สถานการณ์ยังไงนะครับคุณเบส
อ่ากลับมาที่เจไดนะครับโจมตีไปก่อนเจ็ดสิบแปด damage และทำยังไงต่อครับตอนนี้มีนีโมเกนจี้โจมตีอีกสี่สิบสอง damage และยังเหลืออีกโจมตีไปอีกสี่สิบสอง damage ค่อนข้างได้เปรียบนะครับ
ฝั่งแฟร์เนี่ยต้องหวังพึ่งกับบีดอย่างเดียวนะฮะว่าจะสามารถไถหน้าไปได้หรือเปล่านะฮะตอนนี้ฝั่งบีดแปลงร่างแล้วเป็นฟูรี่นะครับแล้วก็ตีไปค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรนะแต่ damage ของบีดเนี่ยไม่เหลือเลยครับฝั่งของแฟร์เนี่ย ใช้ damage ได้แค่อีกใบเดียวครับแล้วก็ใช้ไปแล้วครับ ตอนนี้จี้เหลือแค่หนึ่งจี้นะครับต้องเลือกนะครับว่าจะใส่เกราะดีไหม แต่ดูจากการมีแบ็กเมลนะครับอาจจะได้เปรียบนะครับอาจจะใส่เกราะที่บีดตัวหลังแล้วก็ใส่แบ็กเมลคุณเบสคิดว่าน่าจะทำยังไงฮะ
ผมว่าตานี้คุณแฟร์เขาต้องล่อแล้วครับอ่าเลือกใส่เกาะไปที่บีดนะฮะและล่อมานะครับ
โอ้โหตามสูตรเลยครับ
เป็นไปตามคาดเลยนะครับ กลับมาที่ฝั่งเจไดนะครับตอนนี้อ่ามีมาวิดมาอีกแล้วครับเจไดจะเลือกเล่นหรือเปล่า และยังไงครับมีเอสเชลด้วยสามารถล่อมาที่นกได้ด้วยนะครับ มาดูกันว่าเจไดเขาจะเล่นยังไงครับใน turn นี้ อ่ายังไงดีครับเจได ค่อนข้างได้เปรียบเลยทีเดียวนะครับอ่าเรียกมาวิดขึ้นมานะครับ แล้วยังไงต่อครับ โจมตีไปก่อนครับหกสิบ damage ใส่บีด และ อ่าเอสเชลนะครับล่อมาที่นกนะครับ และ end turn ไปนะครับ
โอ้โหฝั่งเจไดเนี่ยเขาฉลาดมากนะครับในการที่ลอกมาที่นกเพื่อจะยื้อปลายข้างหน้าไว้นะครับ แล้วบีดเนี่ยมีไพ่เล่นอีกสองใบนะฮะ ตอนนี้ไพ่ออกมาไม่ค่อยดีแล้วมี damage แค่สองใบเอง ค่อนข้างที่จะเสียหายพอสมควรนะฮะสำหรับแฟร์ ตอนนี้แฟร์เริ่มจะคิดหนักแล้วฮะ ว่าจะเล่นยังไงตอนนี้เกณฑ์เลทมาก่อนนะครับเป็นเก้านะครับ แล้วก็ใส่นกไปครับ ตีใส่นกไปนกเขาเลือดแทบไม่ลดเลยนะฮะ แล้วก็เลือกที่จะ เพิ่มเกาะมานะฮะ แล้วก็จบ turn ครับ
เอาละครับมาที่ฝั่งเจไดนะครับจะปิดตัวหน้าของแฟร์ได้หรือเปล่า แต่ว่าตัวหน้าของแฟร์มี bubble ติดอยู่ที่หัวด้วยนะครับจะตีเข้าหรือเปล่าเจ็ดสิบ damage ไปก่อนครับและยังเหลืออีกสองจี้จะปิดได้หรือเปล่าครับเจได อ่าได้ศูนย์จี้นะครับเนื่องจากมีมาวิดนะฮะ โจมตีไปปิดตัวหน้าแฟร์ไปได้ครับแล้วโจมตีไปอีกเก้าสิบสาม damage อืมค่อนข้างรุนแรงครับตอนนี้ใกล้จบแล้วนะฮะ แฟร์ใกล้จบแล้วนะครับ ยังไงต่อฮะ
ดูจากทรงแล้วนะครับ ต่อให้จี้เยอะขนาดนี้ แต่ว่าเลือดเราเหลือน้อยเหลือเกิน แล้วการ์ดที่ออกมาเนี่ย ไม่มีการ์ดเกาะเลยนะครับ ถึงจะแปลงร่างเป็นฟูเรียกันแล้วเถอะ ใส่ damage ไปก่อนครับ หนึ่งร้อยสิบเก้า damage แล้วก็เลือกใช้การ์ดของเพื่อนที่ตายไปแล้วนะครับ แล้วยังไงครับ ตอนนี้การ์ดหมดแล้วนะครับ
โอ้โห
จี้ก็หมด
ปิดปลาไม่ได้ด้วยนะครับ ฝั่งแฟร์และยังไงครับ การ์ดขึ้นมาดีมากโหดีเหลือเกิน damage ล้วนๆโจมตีไปและปิดได้เลยนะครับ เป็นเจไดนะครับ ที่สามารถชนะและเข้ารอบต่อไปได้นะครับ ยินดีด้วยครับเจได
ดูจากทรงในของ Origin เลยนะครับ เหมือนว่าทีมสองปลาฮิวปากโกด้ากับนกหางแฮเนี่ย เหมือนยังไปได้ต่อนะครับ คุณเบฟคิดว่าไงฮะ
ใช่ครับ โอ้โหเป็นทีมที่หลอกล่อได้ดีมากครับ โยกไปโยกมาครับ สามารถยื้อเพื่อนไว้ได้
สำหรับใครที่ใช้ main เป็นสองปลาฮิวปากโกด้ากับนกนะครับ ก็คิดว่าน่าจะพอเล่นได้ใน Origin นะครับ